เยี่ยม
สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้แม่นิดพามาย่างเข้าป่าข้างบ้านจ้าพี่น้องบ่ได้ไปไกล ตอนนี้ก็ <coughs> ขณะนี้ก็ปลายฝนต้นหนาวจ้าฝนกำลังตกแสะๆอยู่พี่น้อง แม่นิดก็เลย มาย่างหา เห็ดว่า ช่วงนี้มีเห็ดอีหยังบ้างเนาะ ก็เลยพอดีย่างมาเดี๋ยวแม่นิดสิพาไปเบิ่งเด้อเห็ด Beefsteak จ้ะ Beefsteak หรือเห็ดลิ้นวัวจ้ะ กำลังแดงอลาม เขามักจะเกิดอยู่ตรงต้นโอ๊ก แล้วก็ต้นเชดนาดต้นอันนี้พี่น้องต้นอันตามอยู่ทั้งต้นไม้ต้นไม้ตายหรือต้นไม้ บ่ตายเขาก็สิเกิดอยู่ตรงนั้นเดี๋ยว มาสำรวจป่าเห็ดพี่น้อง อากาศ แดดก็บ่ค่อยมีดอก พี่น้อง เห็ดอีหยังนี่คือเห็ดอัน Beefsteak เลยพี่น้อง เดี๋ยวแม่นิด ลองเบิ่งก่อนเด้อ ถ้ามันเป็นสีแดงแสดงว่าเห็ด Beefsteak จ้ะ นี่ แม่นคักๆพี่น้องเบิ่งลักษณะแล้วแม่นิดเข้าไป Google เบิ่งแล้วศึกษาเบิ่งแล้วแม่นจ้ะเดี๋ยวแม่นิดสิ เอามา เฮ็ดอาหารให้เบิ่งเด้อจ้า นี่พี่น้อง ลักษณะของเขา กะ คล้ายๆกับอัน สเต็กเนื้อสเต็กนั่นแหละพี่น้องมีสีแดง นี่ คล้ายๆลิ้นงัวนี่เป็นอันนี้แล้วแม่นี่เอากลับบ้านจะไปเฮ็ดเมนูอีหยังเดี๋ยวตามไปเบิ่งเด้อพี่น้องนี่ นี่เห็นบ่ ตรงนี้ก็จะเป็นสีขาว เป็นสีขาวนวลๆพี่น้องนี่ นี่ ถ้าอ่อนกว่านี้เขาก็จะแดงกว่านี้แต่อันนี้ค่อนข้างสิไปทางแก่ เบิ่ง นี่เห็นบ่ คล้ายๆกับเนื้อสเต็กนี่แหละคล้ายๆกับเนื้องัวเฮาเห็ดชนิดนี้กินดิบได้นิดหน่อย กินดิบได้นิดหน่อยเด้อพี่น้อง นี่ นี่จ้ะ เพราะว่าแม่นี่เขาไปเบิ่งอันช่องของอันชาวอังกฤษ เขาเฮ็ดนะ เขาอันให้ซิมได้นิดหน่อย กินดิบได้นิดหน่อย แต่อย่ากินหลาย แต่ปรุงสุกสิแซ่บกว่า แต่กินดิบได้เด้อพี่น้อง นี่เห็นบ่ นี่ คือเนื้อสดเนาะ นี่ เห็นบ่ Beefsteak mushroom จ้ะ นี่ เบิ่งคักๆ พี่น้อง เห็ดลิ้นวัว คนไทยตั้งให้ เห็ดลิ้นวัว แต่ว่าอันถ้าชื่อจริงๆ เขาก็อัน beefsteak fungus ว่าล่ะ ลิ้นงัว นี่ ครั้งแรกที่แม่นิดเจอเด้อจ้ะนี่ พี่น้อง นี่ มาสังเกตกันชัดๆ เด้อ เดี๋ยวแม่นิดสิพาปรุงให้เบิ่ง นี่ เนื้อคือเนื้องัว ลิ้นงัวเลยจ้ะพี่น้อง สมกับที่เขาเอิ้นว่า beefsteak เดี๋ยวแม่นิดสิเอามาผัด ผัดอีหยังก็ ผัดเนย แล้วก็เฮ็ดสไตล์ฝรั่งเนาะ จ้าพี่น้อง หลังจากที่เฮาหั่นเขาเป็นชิ้นๆ พอดีคำแล้วเนาะ เดี๋ยวแม่นิดจะทำการผัดเนยจ้ะ โดยการใส่ พอดีเหลือเนย เนยแข็ง แล้วก็พริกไทยเกลือจ้ะ แล้วก็มี แม่นิดสิใส่ผสมกัน ปรุงเป็นรสชาติ เป็นชีสจ้ะ ชีสเผ็ดจ้ะ ชีส ชิลลีเพ ชิลลีชีส แล้วก็อันนี้เป็นชีสของ garlic onion นี่ จะได้ปรุงรสนะ มาตามมาเบิ่งนำกันจ้ะ จะรสชาติจะเป็นจังไดครั้งแรกจ้ะพี่น้อง ใส่เนยแข็งจ้ะพี่น้อง เนยแข็งเนยเค็ม ใส่นิดนึง เนยละลายแล้วใส่เห็ด เห็ดลิ้นวัวไปเลย ผัดเห็ดลิ้นวัว นี่ ใส่พริกไทยจ้า เกลือนิดนึง นี่ ชีสเผ็ดจ้ะ ชิลลีชีส นี่ใส่ลงไป แล้วก็ onion cheese caramelized onion พี่น้อง ใส่ลงไป สุกแล้วจ้าพี่น้อง นี่ เดี๋ยวไปชิมกันเลยจ้า เดี๋ยวไปชิมกันเนาะ นี่จ้า ตักใส่จาน เดี๋ยวไปชิมกัน เดี๋ยวมาชิมกันเลยจ้า แม่นิดสิชิมให้เบิ่ง กำลังฮ้อนๆ อยู่ อร่อยจ้ะ นี่ นี่แม่นิดเฮ็ดคล้ายๆ อันสไตล์อัน peppercorn sauce เฮ็ดคล้ายๆ สเต็ก แล้วก็ peppercorn sauce จ้ะพี่น้อง นี่ เยี่ยม จ้าพี่น้อง คลิปนี้แม่นิดก็ขอไปก่อนเด้อพี่น้อง เบิ่งแล้วก็ขอให้กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งติ๊งๆ ให้แม่นิดนำเด้อพี่น้องจ๋า จะได้บ่พลาดคลิปหน้าต่อไปเด้อ เบิ่งแล้วก็ขอให้มีความสุขความเจริญ อย่าเจ็บอย่าจนเด้อพี่น้อง ร่ำรวยตลอดปี โชคดีตลอดไปจ้าพี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย สวัสดีจ้า